บ่าวเสียงแคนแดนเมืองพวนฟ้าเอ้ยผู้สาวก็สิมักอยู่บ่นอกินข้าวคำใหญ่เขาเลี้ยงบ่ได้ตีแต่
โอ้ยเขาล่าตำ
แต่ว่าจุดพิเศษของบ่าวเสียงแคนใครแต่ว่าเบียร์บ่กินเด้อกินแต่ข้าวหั่นแหละคำใหญ่น่ะแดนเมืองพวนฟ้าเอ้ยผู้สาวก็สิมักอยู่บ่นอกินข้าวคำใหญ่เขาเลี้ยงบ่ได้ตี
โอ้ยเขาล่าตำ
แต่ แต่ว่าจุดพิเศษของบ่าวเสียงแคนใครแต่ว่าเบียร์บ่กินเด้อกินแต่ข้าวหั่นแหละคำใหญ่น่ะ
โอ้แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยต้มเป็ดสุดยอดเลยเนาะต้มเป็ดกินแกงเป็ดบ่ายเซอข้าวโจ้เมืองพวนข้าวหอมใหม่ไหมพี่น้องเอ้ยเนี่ยกินจุบเป็ดบ่ายเซอซามเลยโอ้แซ่บหลายโอ้จนเลื่อมฮอดซามพี่น้องเอ้ยบ่ายข้าวโจ้เซออันซามจะมันแซ่บหลายเนาะต้มเป็ดอีกโอ้ยดินแดนเมืองพวนเข้ากันน้อยมื้อนี้ฉลองข้าวเมือเนาะก็เลยบ่ายเซอซามนี่ก็เป็นตาแซ่บหลายพี่น้อง
แข็ง
กินแต่ข้าวตอนนี้สุดกิน
โอ้จนเลื่อมฮอดซามพี่น้องเอ้ยบ่ายข้าวโจ้เสืออันซามจะมันแซ่บหลายเนาะต้มเป็ดอีกโอ้ยดินแดนเมืองพวนเข้ากันน้อยมื้อนี้ฉลองข้าวเมือเนาะก็เลยบ่ายเสือซามนี่ก็เป็นตาแซ่บหลายพี่น้องต้มเป็ดอีกป้าเป็นตาแซ่บหลายจากบ่าวเสียงแคนแดนเมืองพวนขอบใจหลายๆเด้อเนาะนี่ก็เป็นพี่น้องเนาะมายืมมายามมากินข้าวสามัคคีการเฉลิมฉลองก็คือแล้วข้าวกน้อยเมืองพวนพี่น้องเอ้ยอยู่เฮือนบ่าวเสียงแคนแดนเมืองพวนนี่แหละเนาะนี่ก็แม่นไอ้น้องมานี่ก็แม่นระดับสามสิบกว่าคนพี่น้องเอ้ยมากินข้าวนำหรือว่าแม่นกินจุ่มต่างๆหลายแนวเนาะอาหารพื้นบ้านเฮานี่แหละเป็นต้มปลาต้มเป็ดต้มไก่ต้มต่างๆต้มเฝอต้มโอ้หลายแนวพี่น้องเว้าบ่ได้เนาะหลายแนวก็กินแบบอาหารพื้นบ้านพี่น้องเอ้ยกินอาหารสดๆเนาะผักผักสดจุ่มกันโอ้อย่างบ่ง่ายพี่น้องแซ่บหลายไอ้น้องเดี๋ยวนี้ดนๆก็จึงมาพบกันเทื่อนึงได้พี่น้องก่อนจะพบกันก็บ่ธรรมดามื้อนี้ก็เป็นเพิ่นมาซอยเวียกเนาะมาปั่นข้าวเอาข้าวเก็บข้าวเมืองพวนแล้วก็มาฉลองเฉลิมนิดนึงกินเป็นสามัคคียื้อยามทำข้าวเดียวไอ้น้องมาซอยข้าวบ่าวเสียงแคนแดนเมืองพวนเป็นตาแซ่บหลายอาหารพื้นบ้านเฮานะพี่น้องเอ้ย